หลายคนคงรู้ว่าตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา มนุษย์เคยส่งวัตถุขึ้นไปโคจรนอกโลกมาแล้วหลายสิบโครงการจนยากจะนับได้
แล้วไทยล่ะ เคยส่งอะไรไปอวกาศมาบ้างแล้วนะ หลังจากที่รู้ข่าวว่าไทยมีโครงการที่จะไปสำรวจดวงจันทร์ พวกเราสองคนก็อยากรู้เหมือนกันครับว่า ตอนนี้เทคโนโลยีอวกาศของไทยอยู่จุดไหนของเวทีโลกแล้ว
ณวันนี้ประเทศไทยเราไม่ต้องเริ่มทุกอย่างจากศูนย์นะฮะบุคลากรคือคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยมีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพอย่างสูงสุดนะฮะ
ดาวเทียมเนี่ยสร้างง่ายกว่ารถยนต์ด้วยซ้ำไป สร้างง่ายกว่า PlayStation ที่เราเล่นที่บ้านด้วยซ้ำไปนะครับ ขุดลอกคลองครั้งหนึ่งเนี่ยเราไปดวงจันทร์ได้ 3 รอบนะฮะ
ก็ต้องย้อนเท้าความกลับไปที่ดาวเทียมดวงแรกที่ส่งขึ้นสู่อวกาศ ก็ดาวเทียมดวงแรกนี้น่ารู้ไหมชื่ออะไร
สปุตนิกไงคะ
สปุตนิกก็เรียกได้ว่าเป็นสหภาพโซเวียตเนี่ยเป็นชาติแรกที่ส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศได้สำเร็จ
อือฮึ
ซึ่งในยุคนั้นรู้ไหมทำไมเขาถึงต้องส่งดาวเทียม
สงครามเย็นยังไงล่ะ เพราะว่าดวงถัดไปที่ขึ้นสู่อวกาศเนี่ยก็เป็นของสหรัฐอเมริกาค่ะ
<laughs> โอ้เก่งมาก อ่า
ชื่อว่า Explorer 1 ในปี 1958
ถูกต้องนะครับที่เราเรียกว่าสงครามเย็นเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้แบบสู้รบกันอะไรขนาดนั้นนะครับแต่เป็นการแข่งขันทางเทคโนโลยีนะครับและทีนี้นอกจากส่งไปโคจรรอบโลกเนี่ยหลังๆมันเริ่มง่ายแล้ว
อืม
All too easy.
ก็ไปเป้าหมายต่อไปนั่นก็คือไปดวงจันทร์นั่นเอง
ถ้าตาม step แล้วก็คงจะเป็นสหภาพโซเวียต
ถูกต้องนะครับก็คือเป็นภารกิจลูน่า2ของสหภาพโซเวียตที่ส่งเรียกได้ว่าเป็นยานอวกาศแบบพุ่งชนนะครับไปพุ่งชนบนดวงจันทร์ได้สำเร็จก่อน
อืม
ต่อมานาซาก็ข้ามช็อตไปเลยนะครับเขาข้ามไปที่ส่งมนุษย์คนแรกไปบนดวงจันทร์เลยก็เป็นภารกิจอพอลโล
อืม
11 นั่นเองนะครับ
โอเค เอาแค่ดวงจันทร์เป็นโจทย์ก่อนเนี่ย เราลองกลับมาย้อนมามองดูในแถบเอเชียบ้านเราบ้าง
อืม
เพราะว่าเวลาพูดถึงองค์การอวกาศที่ดังๆก็มีแค่ตอนนั้นก็จะมีนาซากับโซเวียต
ครับ
แล้วทางเอเชียเนี่ย ประเทศแรกที่สามารถส่งดาวเทียมออกนอกโลกเพื่อเดินทางไปยังดวงจันทร์ได้ก็จะเป็นญี่ปุ่นนะคะแต่ก็ถือว่านี่เป็นความพยายามครั้งสำคัญของชาติในเอเชียที่พยายามจะไปดวงจันทร์ครั้งแรกเลยนะคะ
ใช่ไหม อ่าครับ ซึ่งต่อมาก็จะมีก็คือจีนที่ก็จะมี
อืม
ภารกิจเยอะแยะเลยนะครับซึ่งล่าสุดถ้าเราคุ้นๆหูกันก็จะมีฉางเอ๋อ
ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีอีกประเทศหนึ่งก็มีอินเดียที่สำเร็จแล้ว แล้วก็เกาหลีใต้ที่กำลังจะส่งไป
อ่า ครับ64 ปีผ่านไปนับจากดาวเทียมดวงแรกตัดภาพมาที่ประเทศไทยเราบ้างนี่น่าว่าประเทศไทยเรามีดาวเทียมอะไรบ้าง
อืม เรามีไทยคมไหมคะ
ไดคมดาวเทียมดวงแรกของประเทศไทยใช่ไหมครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ TEOS ใช่ไหมครับที่มีชื่อไทยว่า
อืม ไทยโชตอันนี้ก็เป็นแค่ภาพรวมของวงการอวกาศโลกแล้วก็ของประเทศไทยแบบคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริงกันดีกว่าว่าเทคโนโลยีอวกาศของไทยในตอนนี้เนี่ยอยู่จุดไหนเมื่อเทียบกับทั่วโลกค่ะ
อืม
หากเราเทียบกับประเทศที่เป็นผู้นำแล้วก็ทำทางด้านเทคโนโลยีอวกาศมาเป็นเวลานานอย่างสหรัฐอเมริกานะฮะหรือสหภาพโซเวียตเนี่ยเราคงอยู่ห่างไกลมากนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับประเทศที่กำลังเริ่มเข้าสู่วงการเทคโนโลยีอวกาศผมคิดว่าก็คงอยู่ไม่ไกลมากจริงๆแล้วประเทศไทยไม่ได้เป็นหน้าใหม่ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอวกาศนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีการใช้งานดาวเทียมสื่อสารนะครับอย่างกรณีของไทยคมเนี่ยมาเป็นเวลานานละเกือบ30 ปีแล้วนะครับการสร้างเทคโนโลยีทางด้านดาวเทียมเนี่ยเป็นก้าวที่สำคัญมากในการที่จะเริ่มจากผู้ซื้อนะฮะกลายเป็นผู้ที่ สร้างเองนะณวันนี้ประเทศไทยเราไม่ต้องเริ่มทุกอย่างจากศูนย์นะฮะเพราะเรามีประสบการณ์หลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอวกาศอย่างเช่นการใช้งานแอปพลิเคชันของเทคโนโลยีอวกาศซึ่งเราเกี่ยวข้องทุกคนนะปัจจุบันในโทรศัพท์มือถือเรามีเครื่องรับสัญญาณ GPS นะฮะในอนาคตอินเทอร์เน็ตก็จะผ่านมาจากดาวเทียมโดยตรงมากขึ้นนะฮะมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะนะครับ TSC ย่อมาจากคำว่า Thai Space Consortium นะครับคือการมารวมกันเป็นภาคีนะครับแต่ละหน่วยงานก็มีบทบาทแตกต่างกันไปนะครับ ดวงจันทร์เป็นแค่หนึ่งในหลาย ๆ เป้าหมายของเรานะครับการร่วมมือของ Thai Space Consortium เนี่ยกว้างขวางมากกว่าแค่การไปดวงจันทร์หรือว่าการสร้างดาวเทียมด้วยนะครับมีเทคโนโลยีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องนะฮะก่อนที่เราจะส่งยานไปสำรวจดวงจันทร์ได้เนี่ยนะครับเราถึงมุ่งประเด็นไปที่การออกแบบแล้วก็สร้างดาวเทียม 2 ดวงแรกก็คือ TSC Pathfinder นะฮะแล้วก็ TSC 1 นะครับแต่ว่าโครงการที่จะสร้างดาวเทียมดวงที่ 3 คือ TSC 2 เนี่ยนะครับเป็นยานอวกาศที่เราตั้งใจจะให้ไปโคจรรอบดวงจันทร์ไม่ได้ไปโคจรเฉยๆเล่นๆนะครับไปศึกษาดวงจันทร์ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้จากการทำงานในช่วง 4-5 ปีข้างหน้านี้นะครับ
ถ้าไทยจะสร้างดาวเทียมไปโคจรรอบดวงจันทร์เราต้องใช้อะไรบ้าง
มันก็ต้องมีโครงก่อนปะคะสี่เหลี่ยม
โครง
ๆมีแผงยาวๆที่เหมือนโซลาร์เซลล์หรืออะไรสักอย่าง
เป็นปีกเนี่ยเหรอเอาไว้บิน
เออ
ไม่ใช่มันเป็นโซลาร์เซลล์ใช่ไหมเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
ใช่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 ต้องมีระบบที่สื่อสารกับคนที่อยู่บนโลกด้วยไม่งั้นเราจะสั่งการหรือเราจะรับข้อมูลจากดาวเทียมได้ยังไงล่ะ
อืม ก็อาจจะต้องมีจานอะไรสักอย่างหันมารับสัญญาณอะไรจากโลกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมแต่ว่าด้วยความเป็นดาวเทียมเนี่ยเราคงไม่ส่งขึ้นไปบินเฉยๆมันคงจะต้องมีภารกิจอะไรสักอย่างเช่นอาจจะเป็นถ่ายรูปเหรอแค่มันก็ต้องมีกล้องหรือเปล่านะ
อืม แล้วอย่างนี้เราต้องมีจรวดด้วยไหมก่อนจะส่งดาวเทียมขึ้นไปโคจรรอบโลกเนี่ย take off ขึ้นจาก
อืม อ่าใช่ใช่
พื้นโลกใช่ไหมมันก็ต้องใช้จรวดอย่างนี้เรา
ก็ต้องมีจรวด
เออต้องมีจรวดหรือเปล่า
เราต้องทำถึงจรวดเลยเหรอ
โอ้โห
ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าเกิดว่าไม่มีคนสร้าง
จึงถามว่าตอนนี้คนไทยพร้อมหรือยังที่จะสร้างดาวเทียมเดี๋ยวเราไปฟังผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ
ความพร้อมเรามีมานานแล้ว มันไม่เคยมีอะไรที่รอไปเฉยๆแล้วมันจะพร้อมนะครับ โอกาสเนี่ยคือ keyword ที่สำคัญ ดาวเทียมเนี่ยสร้างง่ายกว่ารถยนต์ด้วยซ้ำไป สร้างง่ายกว่า PlayStation ที่เราเล่นที่บ้านด้วยซ้ำไปนะครับ มันอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยจะสร้างโอกาสนี้หรือเปล่า ถ้าเราตั้งเป้าว่า เอ้ย เราไปดวงจันทร์เนี่ยเราจะพัฒนาคนพัฒนาศักยภาพพัฒนาเทคโนโลยี ความตั้งใจเนี่ยมันมีมูลค่าสมมุตินะฮะ 3,000 ล้านบาท ประเทศไทยเนี่ย จะยอมจ่ายไหม เมื่อเทียบกับ GDP แล้วมันไม่ได้เยอะ หรือว่าเทียบกับโครงการอื่นในประเทศที่ราคาแพงกว่านี้มีเยอะแยะนะครับ ขุดลอกคลองครั้งหนึ่งเนี่ยเราไปดวงจันทร์ได้ 3 รอบนะฮะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยให้ value เมื่อเทียบกับราคาเนี่ยอย่างไรนะครับ ดาวเทียมคือ robot ที่ถูกใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ extreme มาก ๆ อยู่ระยะไกลต้องสั่งให้ดาวเทียมทำงานได้ หรือดาวเทียมปฏิบัติภารกิจแล้วต้องการส่งข้อมูลกลับมา ก็ต้องมีการสื่อสาร อาจจะมีอุปกรณ์กล้องหรือโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อรับพลังงานแสงอาทิตย์ นี่คือองค์ประกอบภายในไม่ได้ต่างจาก robot ทั่วไปนะครับ
เรากำลังจะสร้างดาวเทียมใช่ไหมมันก็คงต้องรู้ก่อนไม่งั้นเราคงจะสร้างอะไรไม่ได้เลยเปรียบเทียบก็คงจะเหมือนตอนเราทำโปรเจกต์จบใช่ไหมก่อนจะเริ่มทำโปรเจกต์ก่อนจะเริ่มลงมือทำเนี่ยเราก็ต้องไปอ่าน
<laughs>
paper ไปศึกษานู่นนี่นั่นก่อนแล้วก็ใช้ความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนมาตั้ง3-4 ปีเนี่ยมาทำชิ้นนี้ชิ้นเดียวของเราเพราะฉะนั้นก่อนจะเริ่มทำดาวเทียมเราก็น่าจะต้องมีการพัฒนาคนตรงนี้ก่อนให้มีองค์ความรู้ตรงนี้ก่อนหรือเปล่า
สักอย่าง อือฮึแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะได้ยินข่าวหนึ่งที่ดังมากๆเลยก็คือว่า
อืม
เราจะไปดวงจันทร์
ไทยจะไปดวงจันทร์
ภายใน7 ปีถ้ามันมีวลีนี้ออกมาแสดงว่าคนไทยอ่ะเริ่มทำอะไรบางอย่างไปแล้วหรือเปล่ามีความคืบหน้าบางอย่างแล้วถึงพูดอย่างนี้ออกมาได้เพราะว่า7
อืม ครับ
ปีเนี่ยมันไม่ใช่ระยะเวลาที่นานเท่าไหร่เลยนะคะสำหรับการที่จะทำอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้
เพื่อให้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเราไปชมห้องแลบกันเลยครับว่าตอนนี้เขาทำอะไรถึงไหนกันแล้วไปกันเลยครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
ในปัจจุบันนะครับเรามีการเตรียมความพร้อมในการทำ experimental lab นะครับเป็น ground base ที่อยู่ในองค์กรเอง เพื่อเป็นการทดสอบองค์ความรู้อัลกอริทึมต่างๆนะครับในฐานแรกนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูเครื่องขึ้นรูปชิ้นงานความละเอียดสูงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ขึ้นรูปโครงสร้างของดาวเทียมเป็นหลักโดยใช้ CNC นะครับชิ้นงานเชิงกลเนี่ยต้องมีความละเอียดและแม่นยำสูงมาก องค์ความรู้ทางด้านเชิงกลตรงนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมาใช้หรือ apply เข้ากับ space ได้ที่ได้อธิบายเมื่อกี้นะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว
ครับ
Attitude Determination and Control System ของดาวเทียมนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวนี้มันสามารถตั้งด้วยตัวเองได้ โดยใช้วงล้อปฏิกิริยา 3 แกนนะครับเป็นการควบคุมโดยใช้แรงโมเมนตัมนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าหากเราสามารถควบคุมของที่มันฝืนความต้านทานของโลกได้เนี่ยนั่นแสดงว่าระบบควบคุมเราเนี่ยค่อนข้างเจ๋งแล้วแต่อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับก็คือการใช้
อืม
magnetic ปกติแล้วในดาวเทียมเนี่ยเราจะใช้ตัวเนี้ยในการสร้างสนามแม่เหล็กเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเราควบคุมมันยังไงเราสร้างเวกเตอร์ของสนามแม่เหล็กของดาวเทียมอันนึงแล้วก็เรารู้เวกเตอร์การแพร่กระจายของสนามแม่เหล็กโลกนะครับแล้วก็เอาไปขัดกับมันพอขัดกับมันปุ๊บแรงที่เกิดขึ้นคือเวกเตอร์ลัพธ์มันก็จะหมุนไปทางเวกเตอร์ลัพธ์นั่นเองนะครับแล้วก็
อืม ครับ
point ไปที่ที่เราต้องการนะครับค่อยๆทยอยเรียนรู้เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ที่ใช้ใน space จริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูการพัฒนาเจ้าตัวการควบคุม
ครับ
กล้อง telescope นะครับหลักการเนี่ยมันจะเหมือนกับการควบคุมจานดาวเทียมที่รับสัญญาณดาวเทียมเลยนะครับก็คือมีแกนอยู่ 2 แกนนั่นคือแกน azimuth นะครับในแนวระนาบแล้วก็ในแกนระดับมุมเงยใช่แล้วครับในเริ่มต้นเราพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ทางดาราศาสตร์เป็นหลักแต่พอพัฒนาไปแล้วเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ทาง space ได้ด้วยตัวนี้ก็มีการพัฒนาเสริมเติมจากองค์ความรู้ดาราศาสตร์ที่เรามีก็คือการเอาเจ้าตัว Orbit Predictor เข้ามาใส่ให้มันทำให้มันรู้ได้ว่าเวลานี้ดาวเทียมจะผ่านตัวมันกี่โมงแล้วมันจะหันหน้าไปหาดาวเทียมนั้นได้ถ้าเกิดเรามีขาตัวนี้เราเปลี่ยนจากกล้องไปเป็นจานรับสัญญาณมันก็จะรับสัญญาณดาวเทียมนั้นได้ในส่วนสุดท้ายนะครับเป็นส่วนของ optic คราวนี้เนี่ยNARIT ก็มีองค์ความรู้ในการใช้เทคโนโลยี optic engineer เนี่ยครับในการพัฒนาโมดูลต่างๆนะครับเพื่อที่จะแยกศาสตร์หรือความถี่ของแสงที่รับได้จาก Deep Space นะครับตรงนี้ก็สามารถเป็นองค์ความรู้พื้นฐานในการต่อยอดไปสู่เจ้าตัวการพัฒนา payload ได้นะครับผม
คนไทยเราจะได้อะไรบ้างจากการที่เราทำเทคโนโลยีอวกาศนะครับ อุตสาหกรรมอวกาศเนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมที่โตแบบก้าวกระโดดมากนะครับ การที่เราเข้าไปเป็นหนึ่งในผู้เล่นทางด้านอวกาศเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้ประเทศไทย สามารถที่จะเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะครับออกไปได้นะโดยการสร้างสิ่งที่เรียกว่าอุตสาหกรรมอวกาศ หรือว่า Space Industry หรือ Space Economy ขึ้นนะครับ การที่เศรษฐกิจจะเติบโตไปข้างหน้าได้นะครับจำเป็นต้องใช้บุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี บุคลากรคือคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยมีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพอย่างสูงสุดนะฮะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ปัญหาคือเราไม่ได้มีการต่อยอดให้พวกเขาดังนั้นการเกิดของ Thai Space Consortium หรือว่าโครงการที่มีการออกแบบและสร้างดาวเทียม หรือว่ายานอวกาศจะมีส่วนที่ทำให้เด็กๆ เยาวชนเนี่ยหันมาสนใจทางด้านนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสในการพัฒนาวิชาชีพของตัวเองนะครับให้ก้าวหน้าได้
ถ้าประสบความสำเร็จเราจะได้อะไรนะครับ ถามกลับได้ไหม ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จเราจะทำยังไง เพราะทุกโครงการในประเทศไทยนะครับ ทุกคนเนี่ยต้องการในความสำเร็จ failure นะครับหรือความไม่สำเร็จเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของโครงการนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเจอนะครับ ผมจะบอกเลยนะครับว่าเราจะเจอแต่ความล้มเหลวฮะแต่เราจะจัดการกับมันยังไงนะครับ นี่คือ key แห่งความสำเร็จ ถ้าเราข้ามตรงนี้ไปได้นะครับ ผมเชื่อว่าก็ไม่มีอะไรที่ประเทศไทยเราจะทำไม่ได้
ค่ะวันนี้เราก็ได้ไปเห็นแล้วนะคะว่าNARITกำลังพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศถึงขั้นไหนแล้ว แล้วก็ได้ไปดูแลบกันจริงๆด้วยว่ามีอะไรแล้วบ้างในตอนนี้นะคะ
ก็น่าจะไขข้อข้องใจของหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคนไทยเราจะส่งยานไปดวงจันทร์กันจริง
อืม
ๆ เหรอ แล้วเราพร้อมที่จะส่งไปหรือยัง ถ้าเราเริ่มทำใช่ไหมครับคำตอบมันก็จะมีอยู่ 2คำตอบนั่นก็คือสำเร็จกับไม่สำเร็จ แต่ถ้าเราไม่เริ่มทำมันก็จะมีอยู่แค่คำตอบเดียวนั่นก็คือไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
ก็สำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ
ก็ติดตามกันไว้ให้ดีนะคะตอนต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นก็พบกันใหม่ในตอนหน้าเนาะ
ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ